สวัสดีครับท่านผู้ชม คาดว่าท่านที่สนใจเรื่องราวความลี้ลับทั้งหลาย คงไม่มีใครไม่รู้จัก หมอปลา มือปราบสัมภเวสีชื่อดังของเมืองไทย ซึ่งแน่นอนว่ารายการศาสตร์ลี้ลับของเรา คงอดรนทนไม่ไหวที่จะต้องพาคุณผู้ชม ไปเรียนรู้หรือขอศึกษาวิธีการปราบสัมภเวสีกัน จะเป็นอย่างไรนั้นร่วมติดตามไปพร้อมกันกับผมอำนาจเล็กเขตและรายการ ศาสตร์ลี้ลับ สำหรับใครที่มีความเชื่อในเรื่องผีสางและสัมผัสที่ 6 วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับนักปราบสัมภเวสี ผีและวิญญาณแห่งจังหวัดเพชรบุรี ผู้เป็นสื่อกลางในการติดต่อสื่อสารกับดวงวิญญาณที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือช่วยชาวบ้านที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก จะด้วยวิธีไหนนั้นศาสตร์ลี้ลับของเรามีข้อมูลเบื้องต้นมาฝากท่านผู้ชมกันก่อนครับ หมอปลามีชื่อจริงว่านายจีรพันธ์เพชรขาว ชื่อเล่นว่าปลา ดั้งเดิมเป็นชาวเพชรบุรีโดยกำเนิด เป็นลูกชายคนที่ 4 จากบรรดาพี่น้องทั้งหมด 6 คน จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ตอนยังเด็กนั้นหมอปลาท่านนี้กลัวผีมาก แต่เมื่ออายุย่างเข้า 24 ปี หลังจากจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ก็เกิดมีอาการปวดหัวขึ้นอย่างรุนแรง ก่อนจะพบว่าตัวเองมีสัมผัสพิเศษ ทำให้รู้สึกถึงสิ่งลี้ลับต่างๆ จนต้องทำใจยอมรับ และก้าวไปข้างหน้าในเส้นทางดังกล่าว จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ครับท่านผู้ชมในแต่ละวันจะมีผู้คนแวะเวียนมาหาหมอปลาอย่างไม่ขาดสายกว่า 100 คน เพื่อหวังให้มือปราบสัมภเวสีผู้นี้ ช่วยเรื่องการเจ็บป่วยที่คาดว่าเกิดจากสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ ซึ่งโดยส่วนตัวของหมอปลาเองนั้น ท่านก็มักจะออกทำลายศาลพระภูมิที่อยู่ตามริมถนน เพื่อให้วิญญาณสัมภเวสีที่สิงสู่ในศาลพระภูมิเหล่านี้ ได้รับบุญกุศลจากวัดเพื่อไปสู่สุคติ และเรื่องที่น่าเหลือเชื่อกว่านั้นก็คือ ตั้งแต่หมอปลาเริ่มช่วยเหลือผู้คนมาก็ไม่เคยเรียกร้องค่าตอบแทนใดๆแม้แต่สตางค์แดงเดียว และถ้อยคำที่หมอปลาได้กล่าวย้ำอยู่เสมอนั้นก็คือ สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้คือการช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่า ดังนั้น ถึงแม้จะไม่ได้ใช้วิชาความรู้ตามที่ร่ำเรียนมา ก็ไม่ได้รู้สึกเสียดาย และไม่ได้คิดทำเพื่อหวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น
ครับท่านผู้ชมครับและแน่นอนครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับมือปราบสัมภเวสีอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับ ผู้ที่หลายๆคนคงรู้จักท่านดีนะครับนั่นก็คือหมอปลานั่นเองนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียนถามก่อนเลยฮะคุณหมอครับ
ครับ
ประวัติที่มาที่ไปก่อนจะมาเป็นคุณหมอปลาณวันนี้ครับ เป็นมายังไงฮะ
อ๋อ ก่อนที่จะเป็นหมอปลาเนี่ย
ครับ
ผมว่าจะต้องหาวิธีรักษาตัวเองก่อนเพราะตัวผมเองป่วยเจ็บหนักมากเจ็บไปว่าไม่มีโรงพยาบาลไหนอ่ะเขารักษาผมเขาหาผมบ้าไง
ครับ
ก็คือผมปวดหัวจนวัวผมมันยุบคล้ายๆรอยผ่าตัดแต่มันจะปวดมาก
อ๋อ อ๋อนี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ
ไม่ใช่อุบัติเหตุนะมันเกิดจากตอนที่ว่าก่อนจะเป็นหมอเนี่ยมันใครเอาอะไรมาตีศีรษะเนี่ยฮะแต่ทำไมมันปวดหัวมากแต่ช่วงนั้นอ่ะผมเริ่มสัมผัสเห็นกับผีแล้วประมาณอายุ20
ฮะ ครับ
กว่าเนี่ย
ก่อนหน้านั้นรู้สึกอะไรอินอะไรกับศาสนาพุทธกับเรื่องราวพวกนี้ไหม
ไม่เคยเชื่อเลยว่าคิดว่ามันเป็นประวัติเขียนทรงๆแต่ว่าผมมาศึกษาจริงๆเนี่ยผมจึงทราบซึ้งของคำว่าอยู่ศาสนาคือว่าจะบอกว่าให้รักษาศีลในพุทธวัตรให้นั่งสมาธิ
อืม ครับ
เรียกปัญญาผมก็เกิดแต่มันก็เกิดจริงๆฮะ
อืม
ผมเริ่มมานั่งสมาธิ ผมสามารถเริ่มสัมผัสจะมีคนมาสอนวิชาคาถาทีเนี้ยผมก็เริ่มจะเอาวิชานั้นมาช่วยเหลือคนค่อยๆตั้งแต่เริ่มบีบนวดธรรมดาจนถึงการสัมผัสในพลังงานในหลายๆอย่างจนถึงเป็นปัจจุบันนี้นะครับ
หมอปลาในปัจจุบัน
ครับ
หมายความว่าอาจารย์ไม่ได้ไปเรียนกับ
ไม่เค
ฆราวาสคนมีชีวิตเลย
ยครับนางสมาธิรับใต้เนี่ยครับเรียนกับตัวเองเรียนกับสมาธิตัวเองครับ
แล้วมีคนอาจารย์จะบอกว่ามีคนที่อยู่อีกโลกหนึ่ง
ใช่แต่ผมไม่เอ่ยพูดว่ามันมีใครได้ถามว่าผมแอบอ้าง
มาสอนเรา อ่าครับ อ่าครับครับ
เข้าใจนะฮะแต่ผมไม่พูดแต่ว่าผมก็รู้อยู่ในใจของผมเว้นแต่คนที่สนิทจริงๆเนี่ยผมจะเล่าให้เขาฟังว่า เมื่อคืนเมื่อวาน มีคนเนี่ยมาหาหมอนั่นคือคนที่สนิทจริงๆอ่ะ
ครับ
ผมจะเล่า
ครับ
แต่ช่วงแรกๆเนี่ยไอ้คนเนี้ยมันคิดว่าผมบ้า
อืม
มันคิดว่าเวอร์
ครับ
แต่ตัวเนี้ยเขาเชื่อผม ก็เหมือนตอนที่ว่าผมเรียนวิชารูปสำเร็จเนี่ย
อ่า
ผมบอกเพื่อนผมว่าเฮ้ยรูปหมอเนี่ยรักษาคนได้เลยนะ มันก็หาผมบ้า
วิชารูป
ชายวิชารูปเนี่ยสามารถรักษาคนได้แล้ว
รูปนี่หมายถึงการบีบนวดอย่างนี้นะ
ชายไม่คือการเอารูปถ่ายของหมอเนี่ย
อ๋อรูปอย่างนี้นะ
ชายเอารูปถ่ายคนเนี้ย
ฮะ
มาติดไปบริเวณที่เราปวด
ครับ
มันก็สามารถรักษาได้แต่ทั้งที่รักษาไปจริงแล้วมันไม่น่าเป็นไปได้
อืม ใช่ครับ
แต่ แต่สมมติเนี่ยมันเป็นไปจริงๆฮะมันเป็นไปแล้วแต่ถามว่ามองงงไหมมองให้งงกับว่าที่แบบมอสำเร็จว่าวิชาบ้าบอกอะไรแค่กระดาษใบเดียวเอามาแตะบริเวณที่เราปวดได้มันหายแต่วันนี้มันหายได้จริงๆครับ
อืม ครับ ครับ คือทั้งหลายทั้งมวลที่อาจารย์บอกหมายความว่า คนที่มาอีกมิติหนึ่งเนี่ยเขามาสอนทุกเรื่องเลยว่างั้น
สอนทุกเรื่องครับแม้กระทั่งการรักษาการช่วยเหลือเพื่อมนุษย์
แล้วทำไมอาจารย์ถึงไปเชื่อเขาอะฮะทำไมถึงคิดว่าเขาใช่หรือเขาเป็นความจริงที่เราควรจะมาทำตามที่เขาบอก
พอตอนนั้นผมไม่มีทางเลือกเลยนะครับ
อืม
เขาบอกว่าชีวิตผมถูกลิขิตมาแล้ว ผมก็ต้องตามผมลิขิตที่เขาลิขิตมาให้
อืม
แต่ช่วงเวลานั้นแม้กระทั่งสิ่งที่ดีก็จะมาหา
ครับ
ไอ้สิ่งชั่วร้ายเขาเรียกว่าไอ้เดรัจฉานวิชาไอ้การวิชาทำลายเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยมันก็มาด้วยกันครับ
ครับ
แต่ผมพยายามลบหลีกพอผมพยายามลบหลีกเขาก็ทำให้ร่างกายผมแย่แต่ถูกเนี้ยผมก็สามารถเอาชนะกับไอ้วิชาปราบมารตรงนั้นเลยนะฮะคือไม่ไปอยู่กับพวกมันครับ คือวิชาทำลายคนคือวิชาต้อแลลอกลวงคนนี่แหละครับ
อย่างเช่นคุณไสยมนต์ดำทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ฮะผมพยายามลบพยายามไม่อยู่กับสิ่งพวกนี้ฮะ ผมถือว่าผมเกิดมาชาตินึงเนี่ย ถ้าผมทำคุณกับคนไม่ได้หรือทำคุณกับแผ่นดินไม่ได้นะ ผมไม่อยากเกิด
ถามนิดนึงอาจารย์เห็นอาจารย์รักษาแล้ว อาการอาจารย์จะเกิดอาการบางอย่างเวลาเจอกับดวงวิญญาณหรือสักอย่างไม่รู้อะฮะ
อ๋อถ้าเกิด
น้ำหูน้ำตาไหลหมดเลยอาจารย์อันนี้เกิดอะไรขึ้น
อันนั้นคือ กำลังสัมผัสกระดงวิญญาณอสุรกายลายชั้นต่ำครับมันจะต่อต้านกับร่างกายผมครับ
ครับ
น้ำตากับน้ำมูก ก็คือน้ำเรื่องของมันนะครับ
ครับ
อาการหาวเนี่ยเหมือนว่าทวารของผมเนี่ยกำลังเปิดรับของมันครับ เพื่อจะต้องต่อสู้แต่เราต้องเข้าไปในยานของพวกมันว่าเราต้องทำไงกับพวกมันไงครับ
อาจารย์จะหาว
ใช่ครับอันนั้นคือนักสุดแล้วครับทหารนั่นคือนักสุดแล้วครับ
คืออาจารย์จะไม่เห็นเป็นตัวถูกไหมฮะ
เห็นเป็นตัวเป็นบางครั้ง ถ้าบางครั้งเนี่ยถ้ามันรวมตัวกันมานักเนี่ยมันจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างเลยครับ
อ๋อเห็นเป็นตัวด้วย ขอคำยืนยันจากคุณหมอครับ ว่าโลกใบนี้ฮะ ผีสัมภเวสีเทวดามีจริงไหมครับ
มันมีจริงฮะแต่ทุกวันนี้คนที่น่ากลัวไม่ใช่ผีหรือเทวดาหรือสัมภเวสีแต่เป็นมนุษย์นะฮะที่เอาผีมาหากินไงครับ
สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเรียนรู้จากมือปราบสัมภเวสีผู้เลื่องชื่อผู้นี้นั่นก็คือ ความลี้ลับใดๆในโลก ที่ดูอันตรายและน่ากลัว นั่นก็เป็นเพราะเราไม่ได้ทำความรู้จักอย่างแท้จริงนั่นเอง ตรงกันข้ามกับสิ่งที่รู้จักกันดีอยู่แล้วเช่นจิตใจของมนุษย์ ในบางครั้งอาจอันตรายจนเราคาดไม่ถึงก็เป็นได้ ทั้งนี้ควรมีสติตรึกตรองมองให้เห็นความจริงตลอดเวลานะครับ วันนี้หมดเวลาของผมและรายการศาสตร์ลี้ลับแล้ว ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดี